น่าจะไม่ได้เอารังมันนะ เสียง เสียงอะไรวะ เฮ้ย สวัสดีครับ
ไปไหนเลยจ๊ะ
ทำไมต้นไม้ทรงแปลกไม่ได้ไม่ได้ไปไหนครับผม ไปไหนครับ
ตรงนี้เองแหละ
เล่นอะไรหรอ
มาใกล้ๆข้าสิ
ไหนมีอะไรให้น่าเล่นเหรอแถวนั้นอ่ะ สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็ อยู่ในเหมืองนะทุกคนก็คล้ายๆว่าเหมืองร้างนะ นี่ทุกคนผมจะชี้ทุกคนดูเลยเหมืองที่ผมว่า พอจะเห็นไหมทุกคนนี่ เห็นร่องปูนไหมนี่ก็คือ เป็นเหมืองหมดเลยนะทุกคนบริเวณตรงนี้นะเป็นเหมือง ทั้งป่าเลยนะที่ป่าตรงเนี้ยเป็นเหมืองใหญ่ที่สุดใน สวนผึ้งเลยนะที่ ผมเจอนะ เพราะว่ามันทำตั้งแต่บนเขานะมันก่ออิฐอะไรแบบเนี้ยลงมาถึงตีนเขานี่เลยนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ผมก็ ไม่ยังไม่ได้กลับบ้านนะก็เลยแวะให้ทุกคนชมเหมืองกันดีกว่า แต่มันเป็นเหมืองร้างนะมันต้องลุยเข้าไปนะทุกคนไม่รู้ว่า เดี๋ยวผมจะไปให้สุดเลยนะว่าด้านบนจะเป็นยังไงทุกคนก็รอลุ้นกันเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคน ก่อนนะครับรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่นะทุกคน ทุกคนพอจะเห็นไหมว่ามันเป็น ทรงเป็นเหมืองนะ เดี๋ยว ผมจะดูก่อนนะว่า มันเดินอ้อมทางไหนจะไวกว่า เพราะว่าตอนนี้คือมันรกหมดเลยนะ แบบรกเลยแหละ ตรงนี้น่าจะได้เนาะ นี่ก็เป็นเหมืองเส้นหนึ่งนะ แต่เขาก็ทำเหมืองกันทั้งหมดเลยนะแต่แค่ตรงเนี้ยมันก่ออิฐผมจะตามร่องอิฐไปด้วยก่อนว่า อิฐอะมันสุดตรงไหนนะ น่าจะยาวอยู่เนาะ คือฝนนี้ยังไม่หยุดตกเลยนะที่นี่ ต้องเดินกันไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ก็สภาพเหมืองนี้ทุกคนก็ ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าสภาพนี้น่าจะประมาณกี่ปีแล้วนะอิฐที่สร้างแล้วก็ดูจากสภาพผมว่าน่าจะราวๆนะ สิบกว่าปีได้แล้วแหละนะ ตรงนี้นะ ก็เหมืองนี้ผมจะบอกเลยนะว่า มีประวัติแน่นอนนะตรงนี้ มีประวัติร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มันมีหลายเหตุการณ์นะที่ทำให้ ปิดการทำเหมืองตรงนี้นะที่ผมได้ยินมาหรือว่าเจอมานะ ก็มีทั้งคนเสียชีวิตบ้าง หรือว่า พวกเป็นไข้ป่าอะไรแบบนี้นะเพราะว่าเหมืองที่เขาจะทำกันนี่ อยู่กันเป็นอาทิตย์เลยนะทุกคนบางทีก็เป็นเดือนนะนะต้องเตรียมเสบียงเพื่อจะมาอยู่ที่นี่ก็ ค่อนข้างนานนะเนาะ ผมอยากอ้อมไปดูฝั่งโน้นอะ ฝั่งโน้นนะนะผมรู้สึกว่าฝั่งโน้นอะ มันจะเป็นร่องแหลมๆอะ แต่ตรงนี้มันเป็นต้นหนามไง ก็เดี๋ยวลุยไปเลยแล้วกัน อิฐนี่เริ่มเอียงแล้วนะ อืม ทุลักทุเลมากตรงนี้ ดูดิ เศษอิฐนี่กระจายหมดเลยนะเห็นไหม แบบ มีนกด้วยนี่หว่า มาทางนี้แหละ เดี๋ยวผมให้ดู จุดที่เขาสร้างนะว่าเป็นยังไง สภาพเป็นยังไงบ้างนะ ตรงนี้เหมือนเป็นชั้นนะเห็นไหม ตรงนี้เหมือนจะเป็นชั้นนะแล้วก็ ตรงนี้ก็แบบ มันเป็นช่องเล็กๆลงมานะผมว่าเมื่อก่อนนี้น่าจะมีคนงานอยู่บริเวณนี้น่าจะหลายคนนะนะเพราะว่า น่าจะเฝ้าจุดนี้น่าจะมีคนสองคนบ้างแหละที่เฝ้าอยู่จุดนี้นะแล้วก็จุดอื่นๆอีกมากมายเลย น่าจะมีคนงานเยอะที่นี่ ผมพยายามหาดูปีที่เขาสร้างดีกว่าเพราะว่าแต่ละเมืองนะมันจะมีเขียนพศ ที่สร้างมาว่าประมาณกี่ปีละ มันต้องหาตั้งแต่ต้นทาง ก็คือ แรกๆของเหมืองจุดแรกนะ นี่ก็หลายร่องนะ นี่เป็น เหมืองของจริงนะทุกคนมันไม่ใช่เหมืองแบบ ไอ้นี่จุดนี้นะ เป็นเหมืองที่ รถเข้ามาถึงเขาเลยมีการสร้างใช้อิฐใช้ปูนนะ ถึงสร้างได้แต่ถ้าเป็นเหมืองที่คนทำกันในป่านะเขาจะใช้ ร่องเป็นร่องลงมาเลยแล้วก็มีกองหินเยอะๆ อ๋อนี่ทุกคนนี่มันมี จุดคัดแยกอีกนะเห็นไหม อ๋อ นี่ผมจะขออธิบายนะจุดนี้ก็น่าจะเป็น จุดจุดหนึ่งเลยแหละที่ตรงมาเสร็จแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องแยกนะเห็นไหม คือจุดนี้เป็นจุดกลางๆตรงที่ต้องน่าจะมีคนคัดอยู่แหละ เห็นไหมนี่ช่องหนึ่งสองสามสี่นะ มันทำเป็นสามเหลี่ยมนะ ไปกันต่อ ดูดิ เหมือนมันจะสุดตรงนี้เปล่าวะ หรือว่าด้านบนมีอีก แป๊บหนึ่ง โอ้โห ทุกคนเห็นไหม นี่ตรงนี้ก็จุดแยกเลยแล้วก็ตรงเนี้ย เหมือนมันขาดนะเนาะเห็นไหม พอจะเห็นไหมดูนี่เห็นไหม มันขาดจากตรงนี้ผมว่าด้านบนน่าจะมีแต่แค่ มันถล่มที่มันถล่มพังกันตรงนี้แหละ เนาะ โอ้มีขนาดนี้ยังเหรอวะ ผมคิดว่ามันน่าจะยาวกว่านี้พอเห็นไหม รอยแตกหัก นี่หลังผึ้งด้วยนี่ ดูดิทุกคนผึ้งหลวงนะเนี่ย ผึ้งตัวใหญ่เลยนะเนี่ย ว่าบนนี้น่าจะมีรังมัน นะ มันมีรอยคนมาทำผึ้งเลย นี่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  เห็นไหม มันมีรอยคนมาตีผึ้งนี่หว่า เห็นไหมอ๋อนี่ไง คบเพลิงก่อนนี่หว่าดูดิ อ๋อ ทุกคนเห็นไหม แล้วก็นู่น รังผึ้งอยู่ตรงไม้นี่เลยเห็นไหม พอจะเห็นไหมครับนี่ตรงนี้เลยนะ รังผึ้งนะเนี่ย แต่นี่น่าจะ ตีมาเสร็จแล้วแหละ โอ้เก่งนี่หว่า อืมมันมาตีผึ้งกันตรงนี้นะโหดูนี่ก็เป็นเดือนสี่ เดือนสี่เดือนห้านี่ก็เข้าเดือนหกแล้วนะ ก็คงยังจะหาน้ำผึ้งกันนะน้ำผึ้งนี้ก็ ดีนะน้ำผึ้งนี่ ดูดีแบบเต็มเลยอะ แต่พูดถึงเขาน่าจะไม่ได้เอารังมันนะ เสียง
จะไปไหนเลยจ๊ะไอ้หนุ่ม
เสียงอะไรวะ เฮ้ย สวัสดีครับ
จะไปไหนเลยจ๊ะ
ทำไมต้นไม้ตรงไปไม่ได้ไม่ได้ไปไหนครับผม
งั้นมาเล่นกับข้าก่อนสิ
แป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนดูดิ ไข่มันนั่นอะ แล้วพี่มาทำอะไรในป่านี่ครับ
ข้าก็มาหาเพื่อนเล่นยังไงล่ะ
อืมมาหาพวกเล่นเหรอ ดูต้นไม้ดิ ทุกคนก็ดูนะต้นไม้เป็นยังไงนะ สภาพต้นไม้นี่คือ ดูเหี้ยนไปเลยนะดูร้อนนะ แล้วคือ เท่าที่ผมมองนะไอ้ต้นเนี่ย แป๊บนึงโฟกัสไอ้นี่ก่อนนะ แล้วอ่ะผมขอถามหน่อยว่า ชวนผมไปเล่นอะไรเหรอครับ
เองก็ตามข้ามาตรงโน้นสิ
ตรงไหนครับ
ตรงนี้ยังไงเล่า
โอเคโอเคงั้น คุณนำผมไปเลยก็ได้นำผมไปเลย ผมจะบอกนั้นดูต้นไม้ดิ ทรงมันเลยนะ ไอ้นี่แม่งแบบ คือผมไม่คิดเลยว่าต้นพวกเนี้ยมันจะใหญ่ได้ขนาดนี้นะ คือต้นเนี้ย มะนาวผีนะทุกคนมันอยู่ในป่านะนี่คือแบบโหต้นแบบ ไอ้นู่นไปเดี๋ยวปล่อยมันไปก่อน โคตรของโคตรใหญ่เลยเลยนะ ต้นมะนาว
ตามข้ามานี่
ครับผมครับครับครับ ต้นมะนาวผีนะเนี่ยทุกคนดู มันเล่อเลย ยังใหญ่นะ อะไรตามมันนี่ก็ได้ มีคนมานี่ ไปไหนครับ
ตรงนี้เองแหละ
เล่นอะไรหรอ
มาใกล้ๆข้าสิ
ไหนมีอะไรให้น่าเล่นเหรอแถวนั้นอ่ะ
มานั่งเล่นกับข้าเฉยๆข้าอยู่ที่นี่ไม่มีเพื่อน
ฟ้ามืดเฉย อ๋อไม่มีเพื่อนเหรอ อย่าสยองเลย ทำไมฟ้ามันมืดอะครับ หรือว่าฝนตก
ฮิฮิ
ไม่ไม่ ทำไมฟ้ามันมืดอย่างนี้ครับ
อาจจะมีพายุเข้าไงเล่า
อืมพายุเข้าเหรออืม อืมไอ้ตัวนี้ก็ มองทีก็เสียวสันหลังมาเลยเนาะ ดูดิทรงมัน ทำให้คนหัวลุกไปเลยนะ อ้าว อันนี้ไปไหนแล้ววะ ผมหันไปมองต้นไม้แค่แป๊บเดียวนะ คุณ ตรงนี้เหมือนจะเป็นเหมืองนะดูดิ ปูนเต็มเลยอ่ะ คุณครับ มีการตอกถอยขึ้นด้วยนะตรงนี้ คุณครับ เมื่อกี้ไปนี่เปล่าวะ ไวชะมัดเลยนะเนี่ย ทำไมตรงนี้รู้สึกเหมือนห้องน้ำเลยวะทุกคน นะ เหมือนเป็นห้องน้ำอ่ะตรงเนี้ย น่าจะเป็นห้องน้ำในป่านะ ผมว่าใช่นะ อาจจะเป็นห้องน้ำหรือว่าโถส้วมที่เขาใช้กันนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นบ้านคนหรือเปล่า ถ้ามีห้องน้ำแล้วนะ อาจจะเป็นที่พักของคนที่มาทำเหมืองนะ ดูนี่นี่ก็น่าจะเป็นโถส้วมมีท่อมาอะไรมาหมดเลย เดี๋ยวเมื่อกี้มันไปไหนวะ คน คน ฟ้าก็มืดเฉยเลยเมื่อกี้ มันอยู่ๆก็มืดเลยนะ คน คุณครับ ไปเล่นไหนวะเนี่ย คุณ เอาไงต่อ หายไปแบบ เงียบๆเลยนะ ไม่พูดไม่จากับผมเลยอะ เฮ้ย นู่นไง ไอ้เหี้ยไปนั่นได้ไงวะ หรือว่ามันเดินอ้อมจากด้านล่างวะ เว้ยเนยอะไรเนี่ย ไปไหน ตามนี้ไหมทุกคนผมว่านะมันไม่ควรตามแล้วแหละตอนเนี้ย คือหายตัวต่อหน้าต่อตาผมเลยนะ ผมว่ามันน่าจะเดินอ้อมเนาะ เขามาโผล่ตรงนี้ได้ไง เดี๋ยวเจอกันครับ ผมไม่ขอตามเลยแล้วกันนะ โคตรไวอะ ไม่ขอตามนะ ต้นไม้นี่ผมว่าแล้วทุกคน ผมมองว่าแปลกอย่างหนึ่งนะต้นไม้ต้นเนี้ยนะ แล้วก็ข้างๆต้นไม้นี้ก็ น่าจะมีการพักอาศัยหรือว่าบ้านคนนะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นห้องน้ำด้วย เนอะ แล้วก็ติดกับเหมืองร้างนี่ด้วยนะ ประวัติก็ เพียบประวัติที่นี่นะ <sighs> แต่ละเหมืองนี่มันก็จะมีประวัติเป็นปกตินะผมคิดว่าเหมืองตรงนี้มันไม่มีอะไรแบบนี้นะโอ้โหที่ไหนได้ล่ะ ยังมีเว้ย ก็ไม่เป็นไรทุกคน มันก็ผมแปลกใจตั้งแต่ฟ้ามืดแล้วแหละ ผมก็น่าจะกลับแล้วแหละไปดีกว่าเว้ยไม่อยู่ตรงนี้ งั้นก็ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับ